ดง นั่งเย็บแผลมันดีๆหน่อยได้ไหม
ไม่เป็นอะไรดอกเขาไม่เห็นดอก
ทำไมถึงไม่เห็นอ่ะ
ไม่ได้ใส่ อันนี้หัวโลตาตีเลย
เอ้า โอ้โห
โอ้ยเย็บสุด
เย็บสุดเลยเหรอ
เอาเอาเอา
ชีวิตกู
หัวเราะ รู้นะคิดอะไรอยู่อะ แต่ แค่คิดก็ผิดแล้วจะถอยตัวกันนั้นหรือ จะทำไม่ได้ดอก